ตอนที่ 97 ขอคำแนะนำ ฟางจือหวีตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นก็แทบจะถึงหัวตัวเอง เขานึกถึงเรื่องที่พูดกับซู่เหยียนทางโทรศัพท์เมื่อคืนก็เกือบจะตบตัวเองอีกรอบ ดื่มฉี่หมาฉี่แมวหรือไงถึงพูดเรื่องไร้สาระ ไม่สิ ซู่เหยียนบอกว่าจะให้โอกาสเขา มุมปากของชายหนุ่มพลันยกขึ้นแล้วกลายเป็นยิ้มกว้าง เขาจะไปหาคนมาสอบถามถึงวิธีตามจีบภรรยาจากไหนดี ก็ต้องให้ของขวัญอยู่แล้ว ชายหนุ่มผิวดำเมี่ยมพูดขึ้นมา ตอนฉันจีบเมียฉันให้ต่างหูทองคำคู่หนึ่ง เธอดีใจตอบตกลงทันทีเลย หมาเหว่ยผิงตบท้ายทอยคนที่พูดเข้าให้ทีหนึ่ง แกคิดว่าใครๆก็เหมือนเมียแกหรือไง แค่ต่างหูคู่เดียวก็ถูกหลอกซะแล้ว ผู้หญิงที่เหล่าฟางตามจีบนั้นไม่ใช่ธรรมดา รู้จักเหยียนเสวี่ยไหม ผู้ชายเหล่านั้นเกาหัวกันแล้วส่ายหน้า หมาเหว่ยผิงจ้องพวกเขาตาเขม็ง ก็บริษัทเหยียนเสวี่ยที่อยู่ข้างบนนั่นไง คราวนี้คงลืมแล้วสิ เหยียนเสวี่ยนั่นฉันรู้จัก ฉันยังเจอกับเถ้าแก่เนี้ยตั้งหลายครั้ง ขับรถคันเบ้อเร่อเลย หน้าตาสวยมากแล้วก็ดูสง่างามมาก ได้ยินมาว่าสถานะทางบ้านใหญ่โตมากด้วย มิน่าลูกพี่ของเราถึงได้ตามจีบ หลายคนที่ไปทำงานดูแลบริษัทเหยียนเสวี่ยต่างรู้จักและยังเคยพบกับหูรุ่ยเสวี่ยด้วย ผู้หญิงคนนั้นก็สวยอยู่แต่ท่าทางเย่อหยิ่ง รับรองว่าไม่เห็นหัวคนอย่างพวกเขาแน่ ไม่ใช่คนนั้น เป็นเจ้าของบริษัทอีกคน คนที่พวกนายเจอน่าจะเป็นประธานหู เหยียนเสวี่ยมีเจ้าของอีกคนแซ่ซู พวกเธอสองคนร่วมกันก่อตั้งบริษัทเหยียนเสวี่ย กิจกรรมและแผนงานหลายอย่างเธอเป็นคนกำหนด มีความสามารถมาก พอรู้ว่าฟางจือหวีชอบใคร หมาเหว่ยผิงก็หาคนไปสืบข้อมูลของซู่เหยียนอย่างละเอียด พอไม่สืบก็ไม่รู้ แต่พอรู้แล้วก็ถึงกับสะดุ้ง เธอเป็นคนซีเฉิง ทว่าทางนั้นอยู่ไกลเกินจึงไม่ได้ไปสืบต่อ แต่คงเพราะสามีมีเมียน้อยก็เลยหย่าร้างกัน เธอเอาเงินแล้วพาลูกทั้งสองมาหนานเฉิง เริ่มจากซื้อบ้านเพื่อตั้งรกราก จากนั้นก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าจนประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ร้านข้างๆจึงอิจฉาตาร้อนเธอ ก็เลยให้คนไปสืบประวัติของอาเล่ออย่างละเอียด ทำให้รู้จักกับหูรุ่ยเสวี่ย คนสองคนที่มีชะตากรรมเดียวกันจึงกลายเป็นเพื่อนสนิท แล้วมาทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดชั้นในด้วยกันจนได้กำไรก้อนโต อาศัยความสัมพันธ์ของสกุลหูทำโฆษณาโด่งดังไปทั้งประเทศ กระทั่งกลายเป็นแบรนด์ชุดชั้นในอันดับหนึ่งของจีน ตอนนี้เป็นบริษัทที่มีทรัพย์สินหลายร้อยล้านไปแล้ว แม้หวังเหม่ยผิงจะรู้สึกว่าฟางจือหวีไม่ได้ด้อยเลย แต่เมื่อเทียบกับซู่เหยียนแล้วดูเหมือนจะด้อยกว่านิดหน่อย ต่อให้เธอมีลูกติดสองคนแล้วไง เป็นเศรษฐีนีร้อยล้าน จะหาผู้ชายแบบไหนก็ย่อมได้ พอได้ยินว่าเป็นเจ้าของอีกคนของเหยียนเสวี่ย ในใจของพี่น้องหลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงฟางเจ๋อหวี่เช่นกัน ภายในอาคารใหญ่แห่งนี้มีใครไม่รู้จักเหยียนเสวี่ยบ้าง ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนถึงบัดนี้ แค่ระยะเวลาเพียงครึ่งปีก็กลายเป็นบริษัทที่มีทรัพย์สินเป็นร้อยล้าน เจ้านายของเหยียนเสวี่ย ต่างหูทองคู่เดียวคงทำให้เธอหวั่นไหวไม่ได้จริงๆ ไม่ต้องพูดถึงต่างหูทองคำคู่หนึ่งแล้ว ต่อให้ร้อยคู่ก็ช่วยไม่ได้ ชายที่มีแว่นตาเหลือบมองไปที่ฟางเจ๋อหวี่แล้วพูดอย่างไม่น่าฟังว่า ครอบครัวของลูกพี่ก็ใช่ว่าจะร่ำรวย ตอนนี้เข้าใจแล้วนะว่าเงินไม่จำเป็นต้องใช้ หมาเหว่ยผิงตบไหล่ฟางเจ๋อหวี่ อันนี้ก็ต้องดูความสามารถกันแล้ว ฟางเจ๋อหวี่เกือบจะเตะเขาเข้าให้ เจ้าพวกนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลย แถมยังอิจฉาตาร้อนกันอีก หรือไม่ก็พาเธอไปช้อปปิ้งดีไหม ผู้หญิงชอบช้อปปิ้ง เธอชอบอะไรก็ควักเงินซื้อให้จบ คนหนึ่งยกมือขึ้นและพูด เหมาเหว่ยผิงมองไปที่เขาและพูดเสียงเรียบ เธอมีร้านเสื้อผ้าบนถนนเฉินหนานตะวันตก ซึ่งเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดที่นั่น แกคิดว่าเธอจะขาดเสื้อผ้ารองเท้าและกระเป๋าไหม ได้ ดังนั้นก็แค่ส่งดอกไม้ ผู้หญิงมีเหรอที่ไม่ชอบดอกไม้ อีกอย่างผมคิดว่าเธอไม่น่าจะชอบของขวัญราคาแพง ที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจ ถ้าเธอชอบคุณจริงๆ แค่คุณให้ดอกไม้เพียงดอกเดียวเธอก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าเธอไม่ชอบ ต่อให้คุณให้เพชรเม็ดโตก็มีค่าแค่เพียงก้อนหินเท่านั้น ชายใส่แว่นตาออกความคิดเห็น ซูเหยียนไม่รู้ว่าฟางเจ๋อหวี่กำลังปวดหัวกับการหาวิธีตามจีบตัวเองอยู่ วันนี้เธอต้องไปหาเหล่าจาง ช่วงเดือนกรกฎาคม โรงงานของเหล่าจางต้องเตรียมทำชุดสำหรับฤดูใบไม้ร่วง การรับจ้างผลิตจึงหยุดลง นอกจากนี้เขายังบอกว่าจะจ่ายเงินปันผลทุกๆ 6 เดือน ครั้งนี้ซูเหยียนจึงได้ส่วนแบ่งด้วย นี่เป็นกำไรที่พวกคุณสามีภรรยาได้มาจากการเป็นตัวแทนผลิต ไม่เกี่ยวข้องกับฉันเลย ทั้งหมดนี้เป็นธุรกิจพิเศษของเหล่าจางและภรรยา ซูเหยียนจึงไม่อยากรับส่วนแบ่งจากพวกเขา ไม่ได้ ความเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น คุณมีหุ้นในโรงงาน 20% คุณก็ควรได้รับส่วนแบ่ง เหล่าจางพูดอย่างเคร่งเครียด ในช่วงครึ่งปีแรกรับเป็นตัวแทนผลิต หักค่าจ้าง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่ายังเหลืออีก 235,000 หยวน ซูเหยียนบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไร ให้พวกเขารับไปเยอะหน่อย สุดท้ายแล้วคำนวณจากยอด 200,000 หยวน ซูเหยียนจึงได้รับ 40,000 หยวน ซูเหยียนพูดคุยกับพวกเขาสองสามคำและกลับบ้าน เมื่อกี้เหล่าหูมาหาคุณ ป้าใหญ่ได้พบกับเหล่าหูสองครั้งจึงถือว่ารู้จักกันแล้ว ซูเหยียนจึงโทรศัพท์หาเหล่าหู วันนี้ฉันไปธุระที่โรงงาน คุณมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า คืออย่างนี้ คราวก่อนคุณขอให้ผมช่วยหาหน้าร้านให้ใช่ไหม เหล่าหูเพิ่งถึงบ้าน เหงื่อยังไม่แห้งด้วยซ้ำ หาได้แล้วเหรอคะ หน้าร้านที่ถูกใจหาไม่ได้ง่ายๆ ตั้งแต่ซูเหยียนมาถึงจนเดี๋ยวนี้ยังไม่พบที่ชื่นชอบเลย หน้าร้านยังหาไม่ได้ แต่บ้านแบบมีลาน แถวบ้านผมมีคนจะขายหลังหนึ่ง ผมเลยลองถามคุณดูว่าคิดยังไง เหล่าหูคิดว่าบ้านหลังนั้นไม่เลวเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถซื้อได้ จึงมาติดต่อกับซูเหยียนโดยตรง บ้านแบบมีลาน บ้านแบบไหนคะ ซูเหยียนสนใจจริงๆ เป็นบ้านแบบเก่าที่มีลานกลางบ้าน เป็นบ้านสองชั้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีลานกว้าง เจ้าของบ้านดูแลรักษาอย่างดี ยังดูใหม่อยู่เลย ข้าวของข้างในก็เรียบร้อยดี ไม่ไกลจากบ้านของคุณด้วย คุณสามารถเดินไปที่นั่นได้ เหล่าหูอธิบายสภาพโดยรวม ไม่ไกลจากบ้านของเธอ มีบ้านแบบมีลานหน้าบ้านอยู่ไม่น้อย ก่อนหน้านี้เธอเองก็เคยคิดจะซื้อ แต่พอสอบถามไปหลายหลังก็ยังไม่มีใครคิดจะขาย คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงขาย การซื้อบ้านประเภทนี้ต้องสอบถามให้ละเอียด ไม่เช่นนั้นเป็นเรื่องลำบากในอนาคต คุณลองมาดูแล้วพูดคุยกับเขาเองดีไหม เหล่าหูเสนอ ซูเหยียนเหลือบมองเวลาและพูดว่า ฉันจะไปหาคุณและจะแวะไปดูบ้านด้วย เธออยู่ไกลจากบ้านของเหล่าหูไม่มาก เดินเพียง5-6 นาทีก็ถึง เมื่อเห็นซูเหยียน เหล่าหูก็ทำราวกับเห็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เขายิ้มแล้วรีบออกมาต้อนรับพร้อมเสิร์ฟชาชั้นดี เจ้าของบ้านมีลูกสาวเพียงคนเดียว หลังจากไปเรียนต่อต่างประเทศเธอก็แต่งงานอยู่ที่นั่นเลย เพิ่งคลอดลูกเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาเคยช่วยลูกสาวตอนอยู่เดือน ตอนแรกตั้งใจจะไปแค่2 เดือนก็กลับ ตอนนี้พวกเขารู้สึกไม่อยากจากลูกสาวและหลานชาย ลูกสาวเองก็ไม่อยากให้พ่อแม่กลับ จึงตัดสินใจจะอยู่ที่นั่นด้วยกัน พออยู่ไปนานเข้าก็รู้สึกว่าบ้านเล็กไปหน่อย เลยอยากเปลี่ยนไปบ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้น พวกเขาจึงตั้งใจจะขายบ้านหลังนี้ รับรองว่าบ้านหลังนั้นไม่เลวเลย ถ้าไม่ใช่เพราะลูกสาว พวกเขาคงเสียดายไม่ยอมขายแน่ เหล่าหูไปดูมาแล้วจึงพูดตามความเป็นจริง ทำไมจึงฟังดูคุ้นหูจัง ซูเหยียนครุ่นคิดอยู่นานและถามว่า อยู่หมู่บ้านเซี่ยเจียงชุนใช่ไหมคะ ใช่ คุณรู้ได้ไง เหล่าหูมองซูเหยียนอย่างสงสัย มีใครช่วยแนะนำซูเหยียนก่อนเหรอ ไม่น่านะ อย่างนั้นเขาก็โดนตัดหน้าแย่งลูกค้าไปสิ บังเอิญจัง เมื่อปีที่แล้วฉันถูกยึดบ้านคืนและต้องหาบ้านเช่าใหม่ ฉันไปขอความช่วยเหลือจากแม่ของเพื่อนร่วมชั้นของลูกสาวให้หาบ้านเช่าให้ก็คือบ้านหลังนี้ ผลคือหญิงชราในบ้านของพวกเขาบอกว่าฉันมีเด็กมาด้วยจึงกลัวว่าจะทำให้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเสียหายเลยไม่ยินดีให้เช่า ถ้าเป็นบ้านของพวกเขาจริงคงพูดคุยกับหญิงชราที่บ้านนั้นลำบากแน่ ซู่เหยียนมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับป้าสามของหลินฮุ่ย หญิงชราที่พูดถึงผมก็รู้จัก อย่าไปสนใจเธอเลย หญิงชราคนนั้นมีลูกชายสองคนลูกสาวหนึ่งคน เธอเป็นคนรักลูกชายมากกว่าลูกสาว หลังจากลูกสาวแต่งงานออกไปจึงไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่หลังจากเจ้าของบ้านซึ่งเป็นลูกชายคนโตมีลูกสาว เธอก็ปฏิบัติกับพวกเขาไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะเมื่อลูกชายอีกคนมีหลานชายให้ เธอขูดรีดเงินทองจากครอบครัวลูกชายคนโตไปให้ลูกชายคนเล็ก ถึงขนาดตั้งใจจะยกบ้านของลูกชายคนโตให้กับหลานชาย คุณว่าลูกชายกับลูกสะใภ้คนโตจะยอมไหม ทั้งสองฝ่ายจึงมีเรื่องบาดหมางกัน ที่คุณบอกว่าเจ้าของบ้านยกบ้านให้แม่ตัวเองเป็นผู้ดูแลคงเป็นเรื่องที่แอบอ้างมากกว่า ความจริงแล้วเจ้าของบ้านฝากบ้านไว้กับหญิงชราที่อยู่ข้างบ้านต่างหาก เหล่าหูรู้เรื่องราวต่างๆในละแวกนี้อย่างละเอียดลออมาก ถ้าเป็นอย่างนั้นหญิงชรานั่นจะไม่มาอาละวาดเหรอ ซู่เหยียนขมวดคิ้ว หญิงชราคนนั้นแสดงตัวเป็นเจ้าของตั้งแต่แรก ถ้าเธอซื้อแล้วจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ไหม ไม่มีอะไรหรอกครับ เจ้าของบ้านหลังนั้นเป็นฝ่ายขายเองไม่เกี่ยวกับหญิงชรานั่นเลยสักนิด หากจะว่าไปการเช่าบ้านแตกต่างจากการซื้อบ้าน บ้านเช่ายังไงก็เป็นของคนอื่น แต่คุณซื้อเป็นของคุณเอง ถ้าเธอกล้าอาละวาดก็โทรแจ้งตำรวจเลย ถ้ายังไม่ยอมอีกก็ยังมีผมอยู่ ถ้าออกหน้าไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีลับ รับรองว่าเธอไม่กล้ามายุ่งกับคุณแน่ เหล่าหูยังคงมีความมั่นใจ ในเมื่อเหล่าหูพูดมาขนาดนี้แล้ว ซู่เหยียนจึงไม่เป็นกังวลเรื่องนี้อีกต่อไป แต่ตอนนี้มีบ้านไม่กี่หลังที่มีใบรับรองอสังหาริมทรัพย์ สิ่งนี้สำคัญมาก มันไม่เป็นไรถ้าไม่ถูกรื้อถอน แต่ถ้าถูกรื้อถอนขึ้นมาแล้วจะมีปัญหาทันที และบริเวณที่เธอจะซื้อในอนาคตจะต้องถูกรื้อถอนแน่ ดังนั้นต้องทำให้ชัดเจน นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ผมสามารถช่วยคุณดำเนินการในเรื่องรับรองอสังหาริมทรัพย์ได้ เพียงแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อย ลาหูถามความเห็นชอบจากซู่เหยียน แน่นอนว่าเธอต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว มีค่าใช้จ่ายเพิ่มหน่อยจะเป็นอะไรไป อนาคตได้กำไรคืนมาหลายเท่า แล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหมคะ ซู่เหยียนถาม กลับมาแล้ว พวกเขาต้องการมายื่นเรื่องขอย้ายถิ่นที่อยู่ ต้องทำหลายเรื่อง คงไม่กลับไปในเวลาใกล้ๆนี้แน่ ในเมื่อเจ้าของบ้านอยู่ เธอก็ว่างตอนบ่ายพอดี ซูเหยียนกับเหล่าหูจึงพากันไปดูบ้าน หลังจากเคาะประตูไปครู่หนึ่ง ก็มีหญิงท่าทางเฉลียวฉลาดคนหนึ่งเดินมาเปิดประตู พอเห็นเหล่าหู เธอก็ดีใจมาก มีคนมาดูบ้านเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฉันบอกแล้วว่าบ้านของฉันมีคนอยากซื้อเยอะ เจ้าของบ้านหญิงจงใจพูดอย่างนี้เพื่อแสดงว่าบ้านของเธอไม่ต้องกลัวจะขายไม่ออก ดังนั้นราคาจึงลดไม่ได้ คำพูดพวกนี้ซูเหยียนแค่ฟังผ่านๆไป ทั้งสองเดินเข้าไปในลานบ้าน พื้นดินทั้งสองข้างถูกพลิกกลับจนหมด เหลือเพียงดอกไม้ไม่กี่ต้นและต้นไม้ยืนต้นแค่สองต้น นี่คือคุณซู เดิมทีเธอวางแผนจะซื้อบ้าน พอเห็นว่าทางคุณต้องการขายบ้าน ผมเลยเอาเรื่องนี้ไปบอก พอดีวันนี้เธอว่างเลยแวะมาดู เหล่าหูยิ้มน้อยๆ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีความรีบร้อนที่จะซื้อบ้านเช่นกัน แค่มาดูก่อนเท่านั้น สวัสดีค่ะ คุณซู คิดว่ายังไงบ้าง บ้านของฉันไม่เลวใช่ไหม เจ้าของบ้านพูดอย่างมั่นใจ ขอดูก่อนนะคะ ซูเหยียนไม่ตอบคำถาม เพียงเดินสำรวจบ้านอย่างละเอียด การซื้อบ้านต่างจากการเช่าบ้าน การเช่าบ้านแค่ต้องสะอาด รูปแบบการจัดวางไม่เลวก็พอแล้ว แต่การซื้อบ้านต้องพิจารณาทุกเรื่องให้รอบด้าน บ้านหลังนี้สร้างขึ้นประมาณปี 1950 ตอนนี้อายุเกือบ30 ปีแล้ว แต่วัสดุที่ใช้ดีมาก อีกทั้งเจ้าของบ้านยังใส่ใจดูแลรักษาเป็นอย่างดี สภาพจึงดูใหม่มาก ตัวบ้านครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 150 ตารางเมตร บวกกับพื้นที่ตรงลานด้านหน้าและด้านหลังอีก200 กว่าตารางเมตร ถือว่าไม่เล็กเลยสำหรับสถานที่อย่างเมืองหนานเฉิง